ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเนื้อหาเดิมนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะ ในเรื่องเสียงและการได้ยินนะคะ ซึ่งในเนื้อหาชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครูก็ได้สอนไปแล้วว่าเสียงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยแหล่งกำเนิดของเสียงเกิดมาจากอะไร ตัวกลางที่ถ่ายทอดเสียงได้ดีที่สุดเนี่ยคือตัวกลางชนิดไหน เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะในชั่วโมงก่อนหน้านี้ วันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงดัง เสียงค่อย เป็นลักษณะของเสียงแบบไหนนะคะ แล้วก็ครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนในชั่วโมงนะคะ ให้เข้ามาดูตามคลิปของครูเนาะ เราก็มาทวนในเนื้อหาตรงนี้ก่อนนะคะว่า เสียงเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เสียงก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุใช่ไหมคะ ซึ่งอะไรก็ช่างที่เป็นวัตถุที่เกิดจากการสั่นสะเทือนเนี่ย ก็จะทำให้เกิดเสียง ซึ่งเสียง มันเดินทางมายังตัวกลางเนี่ย ตัวกลางของเสียงเนี่ยจะเป็นตัวที่นำพาเสียงมาถึงหูของเรา ซึ่งตัวกลางของเสียงนักเรียนรู้อยู่แล้วว่า เป็นตัวกลางของแข็งของเหลวแก๊ส จากภาพนี้เขาจะเรียงลำดับตัวกลางที่เสียงเดินทางได้ดีที่สุด ไปหาตัวกลางที่เสียงเดินทางได้น้อยที่สุด จะเห็นว่าของแข็งเป็นตัวกลางที่เสียงเดินทางได้ดีที่สุด เพราะอะไรของแข็งถึงเป็นตัวกลางที่เสียงเดินทางได้ดีที่สุด เพราะว่าของแข็งเนี่ยรูปร่างมันไม่เปลี่ยนแปลง อนุภาคมันยึดติดกันแน่น มันก็เลยเป็นเหตุผลทำให้เวลาเราฟังหรือได้ยินเสียงเนี่ยได้ยินที่ชัดเจนใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูเสียงและการได้ยินเนี่ย อันดับแรกมันก็ต้องมีอวัยวะรับเสียง อวัยวะรับฟังเสียงของเราก็ต้องเป็นหู แหล่งกำเนิดเสียงก็คือการสั่นสะเทือนของวัตถุเนาะ ตัวกลางเราก็รู้ไปแล้วว่าเป็นตัวกลางที่เป็นของแข็งของเหลวแก๊ส แล้วก็จะเป็นในเรื่องของมลพิษทางเสียงนะคะ เรามาดูในส่วนของอวัยวะรับเสียง ตรงนี้ครูก็อธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าอวัยวะรับเสียงของเราก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนรู้อยู่แล้วว่าอวัยวะรับเสียงเนี่ยก็ต้องเป็นอะไรคะ ก็ต้องเป็นหูของเราใช่ไหมคะ ซึ่งอวัยวะรับเสียงในตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย หูชั้นนอก หูชั้นนอกก็ได้แก่ใบหูแล้วก็รูหูของเราทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในการรับเสียงรับฟังเสียงต่างๆต่อมาก็เป็นหูชั้นกลางหูชั้นกลางก็จะมีกระดูกเล็กๆทั้ง3ชิ้นก็จะเป็นกระดูกค้อนกระดูกทั่งกระดูกโกลน ไอหูชั้นกลางนี่ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการปรับระดับ ใช่ไหมคะปรับระดับอุณหภูมิให้มันเท่ากัน หูชั้นในก็คืออะไรคะชั้นในสุดเลย ชั้นในสุดมันจะขดใช่ไหมคะขดคล้ายกับรูปกระดูกก้นหอยหรือที่เราเรียกว่าคอเคลียทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เกี่ยวกับการทรงตัวทำหน้าที่เกี่ยวกับ การส่งเสียงไปที่ระบบประสาทประสาทจะส่งไปให้สมองสั่งงานอันนี้ก็คืออวัยวะรับเสียงของเรานะคะแต่ถ้าครูถามว่าองค์ประกอบของเสียงมีอะไรบ้างก็จะมีอวัยวะรับเสียงแหล่งกำเนิดตัวกลางนะนักเรียนแยกแยะให้ดีนะคะ ต่อมาเรามาดู แหล่งกำเนิดที่ทำให้เกิดเสียงมีอะไรบ้างก็จะมีแหล่งกำเนิดที่เกิดจากธรรมชาติคือเกิดเองเกิดได้ขึ้นเองเสียงนั้นเกิดเองโดยตามธรรมชาติเช่นเสียงร้องจากนกจากไก่จากวัวเสียงฝนเสียงน้ำเสียงลมพัดพวกนี้เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติทั้งหมดถ้าเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือตัวเราเป็นคนกำหนดเองเนี่ยก็จะเป็นเสียงในพวกเครื่องจักรการทำงานต่างๆพวกเสียงรถยนต์ยานพาหนะพวกเสียงจากเครื่องดนตรีอันนี้คือวัตถุที่ทำให้เกิดแหล่งกำเนิดเสียง ต่อมานักเรียนมาดูในเนื้อหาตรงนี้นะคะเสียงสูงเสียงต่ำเรามาดูว่าเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันคือเสียงในลักษณะแบบไหน เสียงจากแหล่งกำเนิดของเราเนาะ นักเรียนก็จะได้ยินเป็นเสียงสูงเสียงแหลมเสียงต่ำเสียงทุ้ม ซึ่งมันเกิดจากการสั่นของวัตถุไอ้วัตถุตรงนั้นน่ะที่มันสั่นมันจะทำให้เกิดเสียงต่างกันอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเสียงสูง ครูลืมบอกเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยเราจะเรียกมันว่าอะไรถ้าเป็นในเรื่องของเสียงสูงเสียงต่ำเราจะเรียกว่าระดับเสียงนะคะ ก็จะเป็นระดับเสียงสูงระดับเสียงต่ำ ถ้าในเรื่องของเสียงสูงเสียงสูงนี่เกิดจากอะไรเสียงสูงก็คือเกิดจากความเร็วที่มันสั่นมากๆหรือความถี่สูงๆเนี่ยซึ่ง เสียงสูงก็จะทำให้เกิดแหล่งกำเนิดที่เป็นเสียงแหลม จะได้เป็นเสียงแหลมนะคะ ถ้าเกิดเป็นเสียงต่ำเสียงต่ำนี่เกิดจากอะไรถ้าเป็นในลักษณะของเสียงต่ำจะเกิดจากแหล่งกำเนิดที่เป็นการสั่นที่มันน้อยๆการสั่นน้อยๆหรือความถี่ต่ำๆจะทำให้เกิดเป็นเสียงต่ำหรือเสียงทุ้ม ถ้าเป็นเสียงต่ำเราได้เป็นเสียงที่ทุ้มนะคะ ฉะนั้น ในเรื่องของเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันจะวัดเป็นจำนวนรอบความถี่ ความถี่ในการสั่นของเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ย เราจะใช้หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะคะ เฮิร์ตซ์ในที่นี้ก็คือ Hz หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะ ซึ่งระดับเสียงที่มนุษย์ได้ยินในช่วงความถี่ของเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ จะได้ยินเริ่มต้นที่ 20 ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์ ถ้าในเรื่องของความถี่นะ จะพูดเป็นเฮิร์ตซ์นะคะ ต่อไป มาดูเสียงดังเสียงค่อยเป็นยังไง ถ้าเป็นในเรื่องของเสียงดังเสียงค่อยนี้ จะเป็นลักษณะของที่เราเรียกว่าความดังของเสียง ถ้าเป็นเสียงดังเสียงค่อยนะคะ เราจะเรียกมันว่า ความดังของเสียง ซึ่งเสียงดังเสียงค่อยเนี่ย ความดังของเสียงหน่วยจะเป็นอะไร ความดังของเสียงก็คือปริมาณที่นักเรียนได้ยินเสียงนั้นน่ะ มันดังมาถึงหูของเรา ปริมาณที่เขาเรียกความดังของเสียงเนี่ย เขาจะให้หน่วยฐานมันเป็นเดซิเบล เดซิเบลในที่นี้ก็คือสัญลักษณ์เป็นตัว dB นะคะ dB คือเดซิเบล ซึ่งเสียงดังเสียงค่อยเนี่ยเขาบอกว่า หูของเราเนี่ยที่กรมอนามัยเขากำหนดเอาไว้ว่า ควร ได้รับแล้วก็ได้ยินไม่เกินนะคะ ก็คือเขาจะกำหนดไว้ว่า เสียงที่เป็นอันตราย องค์กรกรมอนามัยโลกกำหนดเนี่ย ก็คือเสียงที่ดังเกิน 85 เดซิเบล เสียงที่ดังเกิน 85 dB ถ้าดังเกิน 85 เดซิเบลขึ้นไปเนี่ย เป็นเสียงที่อันตรายแล้วนะคะ ซึ่งเสียงที่เราควรจะได้ยินในปกติเนี่ย จะเริ่มต้นที่ 0 ถึง 80 ถ้าเกิน 85 ขึ้นไปเป็นเสียงที่อันตราย ซึ่งเสียงอันตรายนี้ก็จะส่งผลต่ออะไร ส่งผลต่อหูของเรา จะส่งผลต่อหูของเราเป็นหูหนวก เยื่อแก้วหูอักเสบ ปวดแก้วหู เพิ่มความรำคาญใจให้ตัวเรา ในเรื่องของเสียงนะคะ เสียงดังเสียงค่อยก็จะมาจากไหน แล้วเราใช้อะไรการวัดหลักในเรื่องของเสียงดังเสียงค่อย อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดนะคะ ในเรื่องของเสียงที่มันดังเสียงที่มันค่อยเนี่ย จะเป็นเขาจะเรียกมันว่ามาตรเสียง จะวัดนะคะ แล้วก็จะเป็นหน่วยเดซิเบลขึ้นมา ซึ่งในหาในเรื่องของเสียงดังเสียงค่อย ระดับความดังความค่อยแค่ไหน ที่เราควรได้ยิน เสียงอะไรบ้างที่เป็นเสียงที่อันตราย ครูจะสอนในชั่วโมงถัดไปนะคะ ชั่วโมงนี้ก็ให้เรารู้ไปก่อนว่าเสียง เสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยเราจะเรียกมันว่าระดับเสียง ซึ่งเสียงสูงเสียงต่ำมันจะใช้หน่วยเป็นเฮิรตซ์ เราจะได้ยินเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยอยู่ที่ความถี่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเสียงดังเสียงค่อย เราจะเรียกมันว่าความดังของเสียง ซึ่งความดังของเสียงที่เราไม่ควรจะได้ยินนะคะ เกินก็คือ 85 เดซิเบล เกิน 85 เดซิเบลขึ้นไปเป็นเสียงที่ก่อให้เกิดอันตราย ต่อมาครูก็จะมา เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 159 หน้านี้เป็นหน้าที่ 159 นะคะ เขาบอกว่า ให้นักเรียน ตอบคำถามเกี่ยวกับเสียงสูงเสียงต่ำ ข้อ 1 เขาบอกว่าระดับเสียงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ยังไง การที่ระดับเสียงเปลี่ยนแปลงเป็น เสียงต่ำเสียงทุ้มเสียงแหลมมันเกิดจากอะไร ก็เกิดมาจาก การเปลี่ยนแปลงของวัตถุที่มันสั่นใช่ไหมคะที่ครูบอก ยิ่งวัตถุที่มีความสั่นเร็ว ความสั่นเยอะเท่าไหร่ ก็จะทำให้เกิดเป็นเสียงแหลม วัตถุที่มีการสั่นแบบเบาๆ ค่อยๆ ก็จะทำให้เกิดเป็นเสียงทุ้ม แสดงว่าระดับของเสียงขึ้นอยู่กับขนาดของวัตถุที่มันสั่น ต่อมาความดังของเสียงคืออะไร ความดังของเสียงในข้อ2นะคะ เขาบอกว่าความดังเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงได้ยังไง ก็คือความดังของเสียงที่หูเราได้ยินใช่ไหมคะ จะเปลี่ยนแปลงตามระยะทางระหว่างตัวเรากับแหล่งกำเนิดเสียง อย่างเช่นครูยืนอยู่หน้าเสาธง ในโรงเรียนเนาะ นักเรียนยืนอยู่หน้าป้อมยามหน้าโรงเรียน นักเรียนตะโกนมาหาครู ครูก็จะได้ยินเสียงนักเรียนเนี่ยไม่ชัดเจน ก็จะรู้ว่านักเรียนเรียกครู แต่ไม่รู้ว่าเรียกอะไร นี่ขึ้นอยู่กับระยะทาง ในระหว่างที่ครูยืนอยู่ หน้าเสาธง นักเรียนยืนอยู่ตรงหน้าห้องเรียนใกล้ๆหน้าเสาธง นักเรียนตะโกนเรียกครูนิดเดียว ครูก็ได้ยินเสียงนักเรียนแล้ว แสดงว่าความดังของเสียงเนี่ยมันเกิดจากระยะทางนะคะ ระยะทางเนาะ ภาพที่3นี้เขาบอกว่าให้เราเขียนแผนภาพความคิดในเรื่องของระดับเสียงกับความดังของเสียงเนี่ย ว่ามันเปรียบเทียบกันเนี่ยความหมายความแตกต่างเนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันไหมนะคะ เรามาดูในเรื่องของระดับเสียง ระดับเสียงในที่นี้ก็จะเป็นระดับเสียงสูงกับเสียงต่ำ ถ้าในเสียงสูงก็จะเป็นความถี่สูงๆ ถ้าในเสียงต่ำก็จะเป็นในลักษณะที่ความถี่ต่ำๆสั่นเบาๆในลักษณะนี้เนาะ สมบัติของเสียงในเรื่องความดังของเสียง หน่วยก็จะเป็น dB ก็คือเดซิเบล ความดังของเสียงคืออะไร ก็คือลักษณะของเสียงดัง แล้วก็เสียงค่อยที่ส่งมาที่หูหรืออวัยวะรับฟังเสียงของเรานะคะ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ครูเฉลยในหน้าที่ 159 นะคะ ให้นักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนในคาบเนาะได้เข้ามาดูได้เข้ามาทำตามย้อนหลังนะคะ สำหรับเนื้อหาของวันนี้นะคะครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนหรือต้องการสอบถามตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปพบปะพูดคุยกันในคาบเรียนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ